แนะนำ3ซีรีส์เปลี่ยนชีวิต KruBird ในการฝึกภาษาอังกฤษนะฮะ และอาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครหลาย ๆ คนด้วย เก่านิดนึงเพราะ KruBird ใช้ฝึกตอนอยู่มหาลัย แต่ไม่เก่าเกินไป เพราะทุกเรื่องโด่งดังหมดเลย ยังหาดูได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้นะฮะ เริ่มจากเรื่องลำดับที่ 3 ก่อน คือเรื่อง Sex and the City ตอนที่เบิร์ดอัดเนี่ยมีอยู่ใน Netflix ด้วยนะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาเนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เกี่ยวกับความรักความหลงความใคร่ ออกแนวดูแบบเบาสบายฮะ ไม่ถึงกับเครียด แต่ว่าเหมาะกับคนที่อายุ 20 ปีขึ้นไปนะ เด็กประถมอย่าเพิ่งดูแล้วกัน แนะนำให้ฝึกภาษาอังกฤษจากเรื่องนี้เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขาพูดเป็นธรรมชาติ ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป แต่ก็มีช่วงที่เขาเนี่ยพูดชัดด้วย เช่นเป็นช่วงที่นางเอกเนี่ยบรรยายเรื่องราว ดังนั้นคนที่เริ่มฝึกแรก ๆ จะไม่รู้สึกว่ายากเกินไปฮะ แล้วก็เป็นบริบทของวัยทำงานรวมถึงชีวิตประจำวันซะเยอะมากๆ
In every relationship, there comes a time when you take that next important step.
Do I look all right?
Don't worry, they'll love you.
I just want to make the right impression.
They'll love you because I love you.
อันดับที่2ฮะคือเรื่อง Desperate Housewives Desperate จะแปลว่าสิ้นหวัง แม่บ้านผู้สิ้นหวังนั่นเอง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มแม่บ้านฮะที่เขาเนี่ยเผชิญเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรักโรแมนติก รักแบบ comedy หรือแม้คดีฆาตกรรมก็อยู่ในเรื่องนี้ครบรสมากๆ จริงๆแล้วตามความรู้สึกนะ รู้สึกว่าเรื่องนี้พูดช้ากว่าเรื่อง Sex and the City นิดหน่อย แต่แนะนำเป็นลำดับ 2 เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีครบรสมากๆฮะ รวมถึงมีหลายซีซั่นด้วย แล้วก็เป็นบริบทของชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องการทำงานส่วนหนึ่งด้วย แต่ออกแนวชีวิตประจำวันมากกว่า ลองไปหาดูฮะ สนุกมากๆ
Oh, crap. Who's dead now?
What do I smell?
Despair, mortality, paralyzing fear.
Oh. I thought it was waffles.
Now, if we could all take a moment to remember the people who weren't as lucky as I was.
Make up your mind, Catherine. Are you gay or straight?
I don't know. Just because I enjoy having sex with you doesn't make me a lesbian.
ลำดับที่1ฮะคือเรื่อง Friends เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวซิทคอมฮะ ซิทคอมหมายถึงคล้ายๆกับแนวตลก แล้วก็มีเสียงหัวเราะประกอบด้วย เรื่องนี้แนะนำให้ฝึกมากๆ เหตุผลเป็นเพราะว่าเขาพูดค่อนข้างชัด อาจจะไม่ถึงกับแบบธรรมชาติเหมือนชีวิตจริงแบบ 100%แต่ชัดเหมาะมากเลยกับคนที่เริ่มฝึกภาษาอังกฤษ รวมถึงเป็นบริบทของวัยทำงานและชีวิตประจำวันแบบเน้นๆเลยฮะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่นิสัยอาจจะแตกต่างกัน ประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ออกแนวเป็น comedy แล้วก็โรแมนติกด้วย เราต้องลุ้นนะว่า เอ๊ะ คู่เนี้ยเขาจะลงเอยกันไหม หรือผู้หญิงคนนี้จะแต่งงานกับใคร หรือคนนี้จะอยู่เป็นโสดหรือเปล่า สนุกมากๆเลยนะฮะ
Hey, check it out. This is unbelievable. Joey has been holding his breath for almost 4 minutes.
Dude, you trying to kill me?
วิธีการฝึกภาษาอังกฤษจากหนังจากซีรีส์KruBirdทำคลิปไว้ให้แล้วนะฮะ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ทีในคอมเมนต์ครับ ใครมีเรื่องอะไรแนะนำKruBirdบอกมาได้นะ แต่เนี้ยKruBirdแนะนำ3เรื่องที่KruBirdรู้สึกว่าไม่ช้าไม่เร็วเกินไปเหมาะกับการเริ่มต้นในการฝึกภาษาอังกฤษครับ